ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชานขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียว งามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันกลัวควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลง
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดมาสะดุดละมันเงียดมันหงุดไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อก็มือไม่อ่อนอยู่บางซาซาทอนไม่ก็อยู่บางใหญ่เล่าไปบางโคลไม่เหมือนบางโพเลยไม่รู้เป็นไงอะ อยู่บางนาเพื่อนลากันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักให้อยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อท่านละกับพี่อยู่บางพลีก็เทียงกับแม่อยู่บางกล้วยแล้วก็เลี้ยงคนแก่ถ้าจะแยกก็ต้องกลับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมัน
ครับสวัสดีนะครับ
มันซึมเสียว
พ่อแม่ใน
งามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวน
เป็นเกียรติประธาน ของชุมชนของเรานะครับ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา อาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
สัพพนากาโลอยัมปทันตาเมื่อสุจามันทวาเปิดทิศประสิทธิจะมาเป็นทางแสงแก้ศักดิ์สิทธิ์ท่านมาป้องกันภัยอันตราย คือวันนี้ทางวัดก็มีท่านเจ้าวาดพระเถราธุระท่านเจ้าวาดทั้งสองวัดทางบ้านก็มีพ่อกำนัน นายกเทศาเป็นประธานไปจัดงานวันตรุษสงกรานต์บุญประเพณีอันดีงาม เป็นเรื่องงามยามดีเป็นบุญปีใหม่โบราณเขาที่พระเจ้าเราถวายคณะยื่นสมพร จะมีขอบุญขอคุณพระพุทธผู้เกศพระสงฆ์องค์เณรและผู้มีคุณขอให้ท่านหลายประกอบพิธีครั้งนี้จะมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ธุ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่เป็นวันดี เป็นวันสำคัญ เป็นวันดิถีมหาโชคทุกผู้ทุกคน ก็ดีวันที่สิบห้า แต่ว่าเมื่อเอิญเนี่ย เป็นมือโชคใจมหาใจ จักจิตจาผู้ใดโชคใจเท่านั้นละ เอา ขอให้ทุกผู้ทุกคน ทุกชีวิตที่มาร่วมตัวกันอยู่ดี หรืออยู่ในบ้านก็ดีที่เอ่อมาบ่ได้ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ในชีวิตประจำวันของเจ้าของ แล้ว โรคห้าพยาธิ ทั้งหลาย อุบัติเหตุอุปัทวะอภิภัยโทธิบาท ยามาไก่มากายทุกครอบครัว ทุกชีวิต ขอให้ปราศจาก โรคาพยาธิตัวนี้ ให้หนีไปไกล เป็นแสนยอดคน ยาเหลือด่าขมาหา ยาเป็นด่าขมาตัว พวกเข้าทั้งหลายเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นลูกของพระธรรมเจ้า เป็นลูกของพระสังฆเจ้า ขอให้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงคุ้มครอง พุทธังพุทโธอรหังพุทธังรักษาธัมโมอรหังธัมมังรักษา
ปีใหม่ ปีใหม่ไทยเต็มสมบูรณ์แบบก็คือมือนี้ล่ะ เปลี่ยนเป็น คันเว้าจำอันนี้ก็คริสตศักราชเนาะเพิ่นบ่เอิ้นคริสคริสตศักราช เออว่าเป็นปีใหม่ไทย นะครับเออฉะนั้น เมื่อนี้ก็ มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้าน้าอารวมไปถึงเยาวชนหนุ่มสาว หรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับได้มา เฮ็ดกิจกรรม นะครับประกอบพิธี ทางด้าน ศาสนาพิธีก็ว่าได้ทางด้านพิธีทางด้านศาสนาเนาะ เออเอามาหดสงหดจะมือคนก็ได้หรอก เออหดจะมืออ่า อ่าสงน้ำ อ่าผู้สูงอายุ ขอบุญขอคุณ นะครับให้ พวกเข้า นะครับเออที่ดีมีแห้ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุ บันขวัญเงินเออปรารถนา เอาเด้อเด้อพี่น้องเด้อขออธิษฐานจิตอธิษฐานเอา นะครับขอบุญขอคุณ ให้มีอายุเงื่อนเล่ามันสารพันขามลวงสัพพทุกโศกไข้ไก่ เจ้าก็จะได้มีคนมาเนาะ เฮาจะ ถือว่าเป็น วันเน่านะครับ วันที่สิบสาม ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ ถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์ สิบสามวันปฐมฤกษ์สิบสี่ วัน เน่าสิบห้า วันเฉลิมศพ นะครับเอ่อการสิตัด รดน้ำ สงน้ำพระ เจ้าประสงค์แล้ว รดน้ำขอพรผู้สูงอายุแล้ว สงน้ำพระพุทธรูปแล้ว จะเริ่มจดบันทึกแล้ว เป็นเหตุแล้วจดบันทึกศาสนาเอา เออมันเกี่ยวของที่ไหนกับศาสนา
อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆ